โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC Develop ครับอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมพาทุกท่านมา ขำๆนะครับผมจะพาไปเกรียนคนในเซิร์ฟนะครับตอนนี้ผมทับ V อยู่นะทับ V ก็คือหายตัวนะผมหายตัวอย่างนี้นะ แบบนี้เลยทีเดียวเดี๋ยวเคลียร์ของก่อน ของยึดนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเราต้อง teleport นะฮะวิธีเกรียนผมไม่ง่ายนิดเดียวฮะหลายคนก็เคยเจอแบบนี้นะฮะ ถ้าเขามาดูคลิปรู้เลยว่าใครทำนะ ผมทำเนี่ย <laughs> ตอนนี้คน on 30 คนนะฮะเพราะตอนนี้วันอาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะคนเลย on น้อยหน่อย โอเคครับเราสุ่มเลยเรา TP สุ่มนะฮะ อุ้ยตรงนี้ไม่ได้ฮะคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ รู้สึกว่าเอ้ย <laughs> เขางงนะเอ้าหนูว่า โดนอะไรวะ <laughs> ต่อยต่อยเออเฮ้ยเราไม่แกล้งก็มีคนไม่พิทักษ์ <laughs> รู้สึกว่าเขาจะงงเลย รู้สึกว่าไม่มีคนให้กูแกล้งเลยอะ What the fuck ลาวาแม่งไหลลงมาจากไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วผู้หญิงนะฮะ กูโดนด่าไม่แกล้งผู้หญิงเนี่ยโอ้ อ้าว เขานึกว่าซอมบี้ตบนะฮะตอนนี้ เราไม่แกล้งผู้หญิงฮะตอนนี้เป็น เฮ้ยนี่แหละโดนกูแต่ ขอโทษนะไปดูคลิปผมก็ขอโทษที่ผมพูดหยาบคายนะ เอ้ยมันงงมันงง เอ้ยไอ้นี่แหละเอ้ยวิธีแกล้งผมนะ F F ผมจะเสกบอสออกมานะผมเป็น Skeleton King ฮะ ไปจัดไปหนึ่งตัวฮะ มันวิ่งหนีเอ้ยเชื่อเออเลือด900นะเออเอาดิเอาดิเอ้ยกระเด็นเออเอาดิ เออเอาดิเอาดิโอ้โหรู้สึกว่า อาวุธมันจะตบแรงนะ ตบมันตบไม่แรงหรอกแต่มัน กระเด็นไกลไงประมาณนี้ มันต้องสองตัวเว้ยตัวเดียวมันไม่ได้ฮะตายเรียบร้อยฮะตายหาหนึ่งตัวฮะ เอ้ยมันเอาดาบอะไรมาตีวะเอาตายหาย <laughs> โอ้ย my god <laughs> ตายหาไปเรียบร้อยนะฮะจะเกิดมาใหม่ไหม เอ้ยมันมาใหม่แล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวออกไปสู้ละเออเอาดิเอาดิเออเอาดิเอาดิเออเอาดิตายฮะมันสู้ไม่ได้บอกแล้ว <laughs> ตายห่าไป <laughs> เกิดมาใหม่อีกรอบเออ ชื่อว่าอะไรวะเอกาเอคาเอ102นะ เอาดีเข้าบ้านตายมันเกิดมามันตายเรียบร้อยฮะ <laughs> ตายห่า ทับโฮมาเนี่ยเพราะว่าตายครับผมโดนตีตายแน่นอนเนี่ยในจุดๆนี้เพราะว่าตัว Skeleton King ผมแม่งเข้าไปยึดบ้านแล้วรู้สึกว่ามันจะ ออกเกมยังไม่ออกเกมนะมันรู้สึกว่ามันจะไป เอาอาวุธเพิ่มนะอีกเพื่อนแม่งอีกคนนึงแม่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ แล้วผมก็มาเจอกับผู้โชคดีหนึ่งท่านนะผม เราจะ จัดบอสไปสักหนึ่งตัวนะ เห็นถูกปะวะ มันงง <laughs> มันมองไม่เห็นหรือว่าไอ้บ้าเอ้ยออกไปอย่างง่ายๆง่ายดาย แล้วบอสกูก็ แล้วบอสผมแม่งยึดห้องแล้ว บอกเลยมึงกลับเข้าห้องไม่ได้แน่นอนนะฮะ ไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างล่างเหรอ เอ้ยเอาดิเอาดิตายฮะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้ my god เรียบร้อยดีเนี่ยตายหายไปเรียบร้อยนะผม เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เล่นกับบอสไหมน้อง ตายห่า โอ้ my goodness โอ้ my god เนี่ยตายหายเรียบร้อยนะผมณจุดๆนี้ เอ้ย วันนี้เป็นวันดีฮะ วันนี้เป็นวันดีสัก 2-3 ตัวฮะ โอ้เป็นวงแตก โอ้ห้องแตก โอ้ยตาย เฮ้ยมีคนด่าโหดเว้ย มีคนด่าโหดเว้ย ตายหาหมดนะ ใครวะ ดาบโหดนะดาบโหดนะดาบโหดนะฮะดาบโหดนะ ดีเอาดีดาบโหดนะดาบโหดนะ เอ้ยผมไม่ยอมนี่ต่อยไอ้ วงแตก วงแตกนะฮะ โอ้ my god โอ้ย โอ้ยก็ถามมันก็ตั้นคิงอยู่ไหนอยู่บ้านเนี่ยอยู่กับกู ขึ้นมาฆ่าแล้วตอนนี้ บางคนขึ้นมาฆ่ากูโคตรเจอตายตายตายฮะ ตายตายฮะ เอ้ยเอาดิตีรัวๆตีรัวๆเอ้ยเอาดิเอาดิไอ้อีก ธนูเต็มตัว <laughs> ตายนะฮะ โอ้ my god เฮ้ยมันไม่ยอมฮะมันรู้สึกว่ามันจะแค้นนี้มันต้องชำระมันต้องตีมันยืนซดนะฮะโอ้โหแบบว่า ซดมีคนเดียวนะโอ้โห เสียงมันดังไปปะวะ เออตีเอ้ยธนู เอาดีเอาดีออกไปทำไม ไปทำไมไปทำไม ไม่เห็นกูฮะไม่เห็นผมฮะเหี้ย ถ้าอับคายมากก็ต้องขออภัยด้วยนะเอ้ยทำไมไม่ทำงานเลยวะไอ้สัตว์ ไปตีมันดีอยู่นั่นเนี่ย เอามันจะตายตายใครตายก่อน ตายตายเอาดีเอาดีธนูเต็มตัวคุณว่าเม่นไอ้เหี้ย นึกว่าตัวเม่นเอาดีเอาดีเอา Skeleton King ทำอะไรไม่ได้ฮะตอนนี้โอ้โห ตายนะฮะ Skeleton King กลัวไปข้างนอกได้ไงครับผม กูนี่อึ้งนะฮะ